มาแล้วครับรถด่วนเจ็ดหกนะ วันนี้ถือว่าทำเวลาได้ดีมากๆนะ ก็ผ่านสำราญมาก็ช้าสิบเก้านาทีเองนะ แต่พอออกขอนแก่นก็ช้ายี่สิบเอ็ดนาทีนะ ช้าเพิ่มอีกสามนาทีนะ มาทีหลังห้าหนึ่งแปดนะ ห้าหนึ่งแปดนี่ถูกกักอยู่ขอนแก่นนะ ให้เจ็ดหกไปก่อนนะ เพราะว่าวันนี้เจ็ดหกทำเวลาได้ดีมากๆนะ น้อยมากนะที่จะเห็นเจ็ดหก ออกขอนแก่นก่อนสิบโมงนะ วันนี้ออกเก้าโมงห้าสิบห้านาทีห้าสิบสี่นาทีนะวันนี้ อ่าไปแล้วครับด่วนเจ็ดหกนะ ก็น่าจะไปสวนกับห้าห้าเก้า นะฮะกลางตอนขอนแก่นท่าพระนะห้าห้าเก้าก็ออกท่าพระมาแล้วนะ